สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูข้อมูลเลขล่างกันนะครับ ก็สำหรับคลิปแรกนะท่านผู้ชมเรามาดูสิบล่างเดินดีชนสี่สูตร ก็งวดที่ผ่านมาเลขล่างต้องบอกว่าดับเอาไม่อยู่ท่านผู้ชมแล้วก็ออกเลขเบิ้ลด้วย ปรากฏว่าเลขเด่นของเราไม่เข้านะท่านผู้ชมนะผมให้เด่นไม่กี่ชุดเองนะครับแต่ว่าแม่หลุดเลขเบิ้ลเลขดับเอาไม่อยู่งวดนี้ผมเปลี่ยนหลายสูตรนะก็เรามาดูนะครับหลักสิบล่างกันก่อนคลิปนี้นะครับสิบล่างเดินดีชนสี่สูตรนะครับก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนคำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับมาดูหลักสิบสี่สูตรท่านผู้ชมนะครับก็ไม่ได้เป็นเด่นที่เดินยาวอะไรนะท่านผู้ชมนะเป็นเด่นหลักสิบเดินในระยะสิบกว่างวดนะครับผมว่าบางครั้งเราใช้เด่นที่เดินยาวๆนี่ก็โอกาสหลุดก็มีนะ เอฟ ซี นะสิบ เจ็ดสิบแปด ยี่สิบกว่างวดนี่ก็หลุดบ่อยนะเรามาดูสูตรที่เดินดีในระยะสิบกว่างวดนี่ผมว่ากำลังพอดีเลยนะครับเราต้องดูตัวเลขเป็นงวดๆไปนะครับเรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับสิบล่างสูตรที่หนึ่งนี่ใช้สูตรแบบง่ายๆหน่วยหนึ่งบวกหนึ่งร้อยสามบวกสามคงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสี่บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งผมใช้สถิติงวดที่ออกแปดห้าเป็นสถิติงวดแรกนะครับสูตรนี้ก็สิบสองงวดยังไม่หลุดมาดูสถิติกันแล้วก็มาคำนวณนะครับเป็นเด่นเจ็ดตัวนะครับสำหรับสูตรนี้งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่สิบสองออกเจ็ดเจ็ดเราให้เด่นที่หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับหลักสิบก็มาที่เจ็ดนะครับตัวที่สองมานะ เอฟ ซี นะเนี่ยครับมาตัวที่สองนี่สองงวดติดแล้วเรามาดูงวดนี้กันนะครับหน่วยหนึ่งบวกร้อยสามบวกสามหน่วยหนึ่งก็คือสาม หน่วยหนึ่งก็คือสาม ร้อยสามก็คือสองนะครับ บวกสามคงที่ สองบวกสามได้ห้าอันนี้ก็ได้สาม สามบวกห้าได้แปดนะครับ เด่นตัวแรกเราเด่นแปด บวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เด่นสิบล่างสูตรที่หนึ่งท่านผู้ชมเด่นแปด เก้า สาม ห้า หก เจ็ด มาดูสูตรที่สองนะครับใช้ร้อยหนึ่งบวกหน่วยสองคูณสามบวกสองคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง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 บวกสองบวกหนึ่ง ผมใช้สถิติงวดที่ออกแปดห้าเป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้สิบสองงวดก็ยังไม่หลุดมาดูสถิติกันนะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบสองออกเจ็ดเจ็ดเราให้เด่นที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สองก็ มาที่เจ็ดนะครับเป็นงวดที่สิบสองนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับ สูตรร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็คือแปด บวกหน่วยสองคูณสาม หน่วยสองก็คือสอง สอง สามเป็นหก บวกสองคงที่ หกบวกสองได้แปดอันนี้ได้แปด แปดบวกแปดได้หก เด่นตัวแรกหกบวกทีละหนึ่งแต้มได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์บวกสองได้สองบวกหนึ่งได้สาม เด่นสิบล่างสูตรที่สองเด่นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สามนะครับสิบหกงวดยังไม่หลุดนะครับ มาดูสูตรที่สามกัน เอฟ ซี สูตรใช้สิบสองบวกร้อยสามบวกหนึ่งคงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกแปดห้าเป็นสถิติงวดแรกนะครับสิบสองงวดยังไม่หลุดสำหรับงวดนี้ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบหกออกเจ็ดเจ็ดเราให้เด่นที่ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หลักสิบก็คือสิบล่างก็คือเจ็ดนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันสิบสองนะท่านผู้ชมสิบสอง สิบสองก็คือสาม บวกร้อยสาม ร้อยสามก็คือสอง บวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สามนี่ได้สาม สามบวกสามได้หก เด่นตัวแรกได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า เด่นสิบล่างสูตรที่สามเด่นหก แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า มาดูสูตรที่สี่กันนะครับ สูตรนี้ใช้ ร้อยหนึ่งบวกร้อยสองบวกสิบสามคูณสองบวกสี่คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งเป็นเจ็ดตัวนะครับท่านผู้ชมครับ แต้มที่บวกเพิ่มนี้เป็นเจ็ดตัวนะย้ำนะ ก็เวลาที่เราเอาผลรวม รวมได้เท่าไหร่แล้วต้องไปบวกหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ถึงจะเป็นเลขเด่น หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ บวกห้าแต่ก็ต้องตัดหนึ่งตัวนี้ออกผลลัพธ์ก็จะเท่าเดิมนะครับ แล้วแต่ เอฟ ซี จะใช้วิธีไหนก็ได้ผลลัพธ์เท่าเดิมนะครับ ผมจะนิยมใช้แบบนี้ท่านผู้ชมนะ เพราะว่าผมชอบใช้แบบนี้นะครับ บางท่านเขาบอกว่ามันงง ถ้างงก็ ตัวนี้เป็นห้าแต่ต้องตัดหนึ่งตัวนี้ทิ้งนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดตัวเดิมนะครับ ก็เรามาดูสถิตินะครับ ผมใช้สถิติออกงวดที่ออกแปดห้าเป็นสถิติงวดแรกนะครับ สูตรนี้สิบสองงวดยังไม่หลุด งวดล่าสุดเป็นงวดที่สิบสองออกเจ็ดเจ็ดนะครับ <coughs> ผลรางวัลก็ ออกเจ็ดเจ็ดหลักสิบก็คือเจ็ดผ่านนะครับ สูตรร้อยหนึ่งบวกร้อยสอง ร้อยหนึ่งแปดร้อยสองห้าร้อยหนึ่งแปดร้อยสองห้าสิบสามคูณสอง สิบสามก็คือแปดแปดสองสิบหกบวกสี่คงที่ หกบวกสี่ได้ศูนย์แปดบวกห้าได้สามนะครับ ก็เด่นตัวแรกนะท่านผู้ชมนะ สามเอาไปบวกหนึ่งก็ได้สี่นะครับเด่นตัวแรกสี่นะ สี่บวกทีละแต้มก็ห้าหก หกบวกสอง ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ เด่นสี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสอง สี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งสอง นี่ก็เป็นสิบล่างเดินดีชนสี่สูตรใน เอฟ ซี นะ ก็ทั้งหมดนี่สี่สูตรยังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเอาสถิติมาให้ชมสิบสองงวดนะ ทีนี้เรามาจับชนกันนะ เอามาดูนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ สิบหก ตุลาหกแปด สิบล่างสี่สูตร ต้องขออภัย เอฟ ซี สำหรับแสงนะครับ เป็นที่โทรศัพท์ผมนะครับท่านผู้ชมนะ บางครั้งก็ชัด บางครั้งก็ไม่ชัดนะท่านผู้ชมนะ ส่งลงซ่อมก็หลายรอบแล้วนะ ก็มันเป็นรุ่นเก่านะ ต้องขออภัยด้วย จะพยายามพูดดังๆ จะได้ยินชัดถึงแม้ตัวหนังสือจะไม่ค่อยชัด เรามาดูนะครับ สูตรที่หนึ่ง แปด เก้า สาม ห้า หก เจ็ด สูตรที่สอง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สูตรที่สาม หก แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า สูตรที่สี่ สี่ ห้า หก แปด เก้า หนึ่ง สอง ก็ชนทั้ง ชนทั้งสี่สูตรนะ เอฟ ซี นะ เรามาตัดกันเลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ มีสูตรเดียวตัดทิ้งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง มีสองสูตรตัดทิ้ง สอง สอง ก็มีสอง สามสูตรตัดทิ้งนะ ผมจะเอาเฉพาะที่ชนสี่เท่านั้นนะครับ สาม ก็ตัดทิ้งมีสามสูตร สี่ สี่ มีสูตรเดียวนะครับ ห้า ห้า มีสองสูตรตัดทิ้ง หก หนึ่ง สอง สาม สี่ เด่นตัวแรกเด่นหกชนสี่สูตรนะครับ เจ็ด มีสองสูตร แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ก็มีสี่นะ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ก็มีสี่สูตร เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะ เด่นสิบล่างเดินดีชนสี่สูตรนะ งวดนี้ชน หก แปด เก้า หลักสิบล่างงวดนี้ผมจะใช้ หก แปด เก้า เป็นเด่นนะ แล้วเราค่อยเอาดับสิบล่างกับดับล่างมาตัดนะท่านผู้ชมนะ ก็จะเหลือไม่กี่ตัวนะครับ อาจจะเหลือหนึ่งถึงสองตัวนะครับ ก็จับตาดูให้ดีนะครับสำหรับหลักสิบล่างงวดนี้นะครับ สิบล่างเดินดีชนสี่สูตร งวดนี้ชน หก แปด เก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ คลิปหน้าเรามาดูหน่วยล่าง สำหรับคลิปนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ